ผม เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ก็ มีปัญหาแล้วนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับสาวไทยที่อยู่ประเทศเยอรมนีนะครับ แล้วก็สามีได้เสียชีวิตไปนะครับ ผมเนาะกลับกลายว่าเพื่อนข้างบ้าน มา ดูแลทุกอย่าง ในการขายบ้าน
ค่ะ
การเอาของไป การยึดของต่างๆรถราง เงินธนาคาร และปัญหาก็คือแกแกกลัวผี เอาพูดตรงๆนะกลัวสามีแกเองนะครับพอแกกลัวสามีตัวเอง
ค่ะ
ก็ ไปอยู่กับ เพื่อนบ้าน
ค่ะ
เออ ไอ้เพื่อนบ้านก็บอกว่า มาอยู่นอนกินฉันได้ และแกก็ไม่มีเงินจริง ๆ สามารถเอาเงินออกมาได้ เพื่อมาดูแลตัวเองกลับกลายว่าแกไปขอพึ่งเพื่อนบ้าน
ใช่ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ขอเงินใช้กินอยู่
ค่ะ
แกมีอายุแล้วนะครับผมปัญหาคือว่าเรื่องนี้ระวังนิดนึง
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับผมจะใช้บริการไม่ใช้บริการผมไม่มีปัญหานะครับแต่ปัญหาผมดูแล้วว่าจะโดนหลอกเพื่อนบ้านจะโดนหลอกนะแล้วบ้านเป็นทั้งหลังเลยนะครับผมหลังใหญ่เนาะ แล้วตอนเนี้ย เรากำลังส่งใบมอบอำนาจให้ เราส่งแกไม่เข้าใจนะแกบอกว่าอ่ะเซ็นทางออนไลน์ได้ไหมอ่ะส่งไปให้ ใบมอบอำนาจของทนายความก็ยังไม่เข้าใจแปลแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ไม่เข้าใจ ทีมงานของเราช่วยเหลือคือเราพยายามที่ช่วยเหลือป้าเนาะ ตลอดเวลาแต่ปัญหาป้าไม่มีความเชื่อมั่นตัวเองตอนนี้ผมไม่สามารถช่วยเหลือคุณป้าได้แล้วเพราะคุณป้าจะโดน เพื่อนบ้าน กินแล้วอ่ะเดี๋ยวลองอ่านให้ผมฟังนะเป็นไงบ้างครับตอนนี้ เราเดินเรื่องให้แกนะครับกำลังส่งเอกสารไปให้ใบมอบอำนาจออนไลน์เซ็นสามารถเซ็นผ่านได้ไหมออนไลน์เซ็นด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าอย่าใครมายุ่งนะนะครับเงินไม่เข้าใครออกใคร เอฟ ซี นะเงินไม่เข้าใครออกใครพอเราส่งไปเรียบร้อยแกเซ็นเรียบร้อยแล้วไอ้เพื่อนบ้านบอกว่าอันนี้ระวังนะของปลอมใช้ไม่ได้กฎหมายใช้ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้เพราะเขาต้องการที่จะขายบ้านเองเพราะเขาต้องการเดินเรื่องแล้วบอกว่าบอกว่าเอ่อต้องทำกับฉันคนเดียวทำคนอื่นไม่ได้ถ้าทำแล้วเงินจะไม่เข้าประเทศไทยเพราะแกอยากกลับเมืองไทยมาก ป้าครับถ้าป้าดูคลิปนี้อยู่นะนะครับผมผมรู้ว่าทางนั้นบล็อกผมไปแล้วผมไม่สามารถช่วยได้แล้วนะแต่ผมก็ทำไลฟ์สดเพื่อให้ป้าเข้าใจว่า ป้าจะโดนแล้วตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวจะร้องไห้ทีหลังอ่านให้ฟังหน่อยครับผม
ค่ะคุณป้าเขาก็พิมพ์มานะคะตอนที่เข้ามาปรึกษาคุณชัยนะคะเขาก็บอกว่าคุณชัยคนแปลภาษาเขาให้
ครับ คนคนแปลภาษาไม่ใช่คนแปลภาษานะเขาเป็นคนเยอรมันเนี่ยคนดอยช์นะครับคนดอยช์นะที่ดูแลให้เพื่อนบ้านเท่านั้นเองครับเขาคุณป้าจะพูดว่าคนแปลภาษาเพราะแกพูดภาษาไทยไม่เป็นนะ
ภาษาก็คือเพื่อน ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
นะครับผมโอเคต่อครับ
ค่ะเขาให้ยายไปหาทนายความของเขาและเซ็นสัญญากับทนายความของเขา
อืม ครับ
ยายบอกว่าไม่
อืม
ไม่ดูเขาก็ไม่พอใจยายมาก
อืม อืม
เห็นคุณชัยพูดยายเมื่อวานเขาก็ว่าจะถูก ไม่รู้ว่าบริษัทมีอยู่จริงหรือเปล่าแต่
เดี๋ยวกันนะ
ค่ะ
คุณไปดูนะแหกตาดูนิดนึงนะครับคนเยอรมันนะไอคนนี้นะ คุณไปแหกตาเขียนชื่อบริษัทผมนะมันบอกมาหมดเลยว่ามีรหัส Nummer อะไรต่างๆเป็นบริษัทนะมึงแหกตาดูนิดนึงนะแล้วก็รู้นะว่าจะหลอกคนไทยที่ไม่รู้เรื่องนะแกอายุมากแล้วนะผม
ค่ะ
ผมผมไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงนะนะครับผมจะพยายามที่จะเป็นสื่อจะใช้บริการไม่ใช้บริการไม่เป็นไรแต่เราช่วยเหลือคนไทยที่จะโดน ไอ้ฝั่งของคนเยอรมันโกงนะครับแล้วก็เอามาดูแลทุกอย่างเลย ปัญหาหนักคือแกไม่ยอมอยู่บ้านจริงๆนะปัญหาหนักคือแกไม่ยอมอยู่บ้านกลัวผี
ค่ะ
กลัวสามีตัวเองเลยไปพึ่งพาอาศัยเพื่อนบ้านอยู่นี่คือปัญหาหลักอ่ะอ่านต่อครับ
ค่ะ ค่ะแต่ยายบอกว่าอย่างไรก็ต้องเสี่ยงไม่ลองก็ไม่รู้เขาจะให้ยายตามเขาแต่ยายบอกว่ายายเซ็นสัญญากับคุณชัยไปแล้วถ้าไปเซ็นอีกยายจะถูกจับดูเขาเป็นกังวลเขาถึง
อืม อืม ฮะ
เอ่อถึงอย่างไรยายก็จะอยู่ให้คุณชัยช่วย
อ่ะ stop ก่อนนะการที่เซ็นสัญญาไปแล้วไปมอบอำนาจต่างๆอ่ะ
ค่ะ
ยกเลิกไม่ถูกจับนะ นะครับคุณไม่ถูกจับป้าไม่ถูกเอ่อไม่ถูกจับนะนะครับผมเราสามารถยกเลิกกันได้นะครับผมจุดนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ อันนี้ผมจะอธิบายให้คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเข้าใจหน่อยนะครับผมเพราะตอนนี้ เราเป็นห่วงแกมากเลย
ค่ะ
ตอนนี้หายเงียบเลย
ใช่ค่ะติดต่อไป
ติดต่อไม่ได้นะลูกเต้าของแกช่วยหน่อยนะครับผม นะลูกเต้าของแกนะช่วยหน่อยติดต่ออ่าคุณแม่คุณหน่อยนะครับนะผมไม่สามารถช่วยได้ตอนนี้อ่าอ่านต่อครับ
ค่ะคุณชัยเขาไม่พอใจยายมากค่ะตอนนี้อ่าเขา
อืม
ยายถูกมาเหมือนประมาณแบบว่ายายถูกมาเฟียมาเฟียหลอกแล้วในอินเทอร์เน็ตมีมากเขาพูดแบบนี้ยายยิ่งอยากจะกลับไปประเทศไทยมากค่ะ
อืม อืม นะครับอันนี้เข้าใจความหวังดีว่าเขาต้องการเป็นคนทำแล้วก็พูดให้ยายว่าเฮ้ยระวังโดนหลอกอย่างงู้นอย่างนี้นะอันนี้ผมเข้าใจเขานะครับผมเนาะ
ค่ะ นะ ค่ะ
แต่เรามีตัวตนนะครับแล้วต่างๆนานาคือ ผมเข้าใจเขานะอันนี้เข้าใจว่าไอ้พวกมิจฉาชีพมันเยอะอันนี้เข้าใจนะแต่ระวังนิดนึงเพราะว่าเขา
ค่ะ
พยายามเขาเป็นคนต่างชาติด้วยนะ
อืมค่ะ
เขาไม่ใช่คนเยอรมันเขาเป็นคนต่างชาติพวกแขกขาวเนี่ย
อืมค่ะ
พวกแขกขาวอันนี้ระวังนิดนึงนะครับผม
ค่ะยายพูดตรงๆอยากเผาสามีให้เร็วๆและ
อืม อืม
ฝังกระดูกเขาแล้วจะกลับเมืองไทยแล้ว
เท่ากับแกอยากจะกลับเมืองไทยแล้วจะไม่ไหวแล้วอยากกลับเมืองไทยอ่านต่อครับ
ค่ะเขาบอกว่าเขา เขาช่วยดีแล้วยายไม่ตามใจเขาเขาทำผิดพลาดอะไรอย่ามาขอความช่วยเหลือจากเขาอีกเขาจะไม่ช่วยอะไรอีกแล้ว
อืม การขู่แล้ว อ่าขู่แล้วว่าอย่าไปทำกับคนอื่นนะถ้าทำคนอื่นนะไม่หาขอความช่วยเหลือฉันจะไม่ช่วยแล้วนะนี่คือการขู่ละ แล้วป้าก็ยายป้าก็อยู่คนเดียวด้วยกลัวละแล้วแกพึ่งพาอาศัยบ้านแกด้วย
ใช่ค่ะ
บ้านเพื่อนบ้านพ่อบ้านตัวเองกลัวผีเองเออ
ค่ะ ค่ะ คุณชัยคะเขาบอกว่าเขาทำแคนเซิลกับตำรวจเพราะยายบอกว่ายายเซ็นสัญญากับคุณชัยไปแล้วเขาไม่ยอมเขาบอกว่าถ้ายายกลับประเทศไทยไปก่อนเงินจะเข้าบัญชีอย่างน้อยต้องครั้งหนึ่งถึงจะได้รับเงินแม่ม่ายถ้าไม่ทำตามรัฐบาลจะตัดหมดยายจะไม่ได้อะไรเลยแม้แต่บาทเดียว
ฟังนะ ไอ้คนที่พูดนะคนที่เป็นแขกขาวนะมึงฟังกูนะว่าทำมากี่พกี่ร้อยคนแล้วเพราะตามกฎหมายนะยายไม่ถือสัญชาติที่นั่นนะครับถึงถือสัญชาติก็ได้มีสิทธิ์เงินไม่ไม่เท่ากับคนที่จ่ายคือกรุงเบอร์ลินที่จ่ายให้โอนมาที่ประเทศไทยนะครับไม่ใช่อยู่ที่นั่นแล้ว ป้าแกป้าแกบอกว่ามันต้องจ่ายที่นั่นอย่างเดียวไม่สามารถจ่ายเมืองไทยได้แล้วทำไมผมทำลูกค้าผมได้
อืมค่ะ
เขาพยายามที่ว่าต้องอยู่เงินอยู่ที่นี่กับเขาแล้วเปิดเปิดเปิดชื่อร่วมด้วยกันอันนี้ผมไม่โอเคนะป้านะผมไม่โอเคและเงินแม่ไม้มันสามารถที่จะมาที่ไหนประเทศไทยได้แล้วทำไมบริษัทเราทำได้อะนะครับถ้าไม่รู้อย่ายุ่งนะครับผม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 เตือนเท่านั้นนะครับผมต่อครับ
ยายเลยว่าจะให้คุยกับทนายความก่อน
อืม
ว่าจะเดินเรื่องเผาให้สามียายจริงจริงๆไหมถ้าคุณทำให้เขาเห็นถึงเชื่อเขาบอกว่าเขาทำเรื่องเองแล้วไม่มีใครทำเรื่องใหม่ได้อีกยายกลุ้มใจมากเลยค่ะตอนนี้คุณชัยกรุณาช่วยยายให้ อ่าเร็วที่สุดบอกว่ายายโดนมิจฉาชีพหลอกแล้ว
เอาง่ายๆตอนนี้เราส่งใบมอบอำนาจไปแล้ว นะครับส่งตัวจริงใบมอบอำนาจ
ค่ะ
ใบมอบอำนาจของทางทนายความของเราทีมงานน้องซาร่าเพื่อไปช่วยเหลือเขานะครับผม ผมมีความรู้สึกว่าแกไม่เชื่อมั่นตัวเอง
ค่ะ
เหมือนผมไหม แกไม่เชื่อมั่นตัวเองแกเชื่อ แกใครมาก็เชื่อหมดแหละทุกคนอ่ะ นี่คือปัญหาเมียฝรั่งบางคนนะ
ค่ะ
อ่าผมมีความรู้สึกว่าแกกลัวเพราะว่าแกที่สิ่งที่แกกลัวคือว่าตอนนี้ไปพึ่งพาอาศัยคนแขกขาวเพื่อนบ้านอยู่
ค่ะ
แล้วก็ไปขอเงินเขาด้วยใช้จ่ายแต่จริงๆแล้วยายสามารถเอาเงินของที่ยายที่ร่วมกันกับสามีไปธนาคารถอนออกมาได้เนาะยายนะครับค่าใช้จ่ายสามารถเอาออกมาได้นะแต่ไม่ใช่ว่ายายไม่รู้เรื่องเลยแล้วไปขอแขกขาวอ่ะที่อยู่ประเทศเยอรมนีอ่ะนะครับข้างบ้านอ่ะแล้วเขาเอาเงินให้ยายนะเขาคิดทุกบาททุกสตางค์นะค่าเสียเวลาค่าค่านี่นะครับผมเนาะอันนี้ต้องระวังนิดนึงจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมพูดตรงๆยายนะ นะครับผมเงินไม่เข้าใครออกใคร ยายไม่มีสัญญาเขาว่าทำงานอะไรบ้างทางบริษัทเรามีสัญญาว่ามีอะไรบ้างเรามีทีมงานทนายความเราส่งให้ยายแล้วนะ ยายจะจะทำไม่ทำแล้วแต่ยายนะนะครับผมแล้วแต่แล้วกัน นะครับอ่าอ่านต่อครับ
ค่ะ และเขาบอกว่าถ้าคนอื่นทำยายจะสูญทั้งบ้านทั้งเงิน
คิดว่าไง
ยาย ยายบอกว่า ยายบอกเขาว่าว่าแล้วยายเซ็นสัญญากับทนายความของคุณชัยแล้ว
อ่า
เขาที่ตรงไหนยายเซ็นในออนไลน์เขาก็บอกว่า ไม่มีเอกสารที่สามารถเซ็นในออนไลน์ได้
ได้ครับตามกฎหมายสามารถเซ็นทางออนไลน์ได้นะครับขนาดประเทศไทยนะครับเซ็นออนไลน์ได้เยอรมันก็ใช้ได้สวิตเซอร์แลนด์ก็ใช้ได้นะครับผม
ค่ะ
แล้วเราก็ส่งใบตัวจริงไปด้วยครับ อันเนี้ยระวังนิดหนึ่งนะระวังนิดหนึ่งนะครับผม อ่ะต่อครับ
ค่ะแล้วยายก็บอกอีกว่าขอบคุณคุณชัยมากนะคะแต่เขาพยายามที่จะบีบยายว่าให้ไปพูดกับตำรวจตกลงว่าจะถอนสัญญากับคุณชัยให้ให้เขาดีกว่าแต่ยายยังยอมเขา
อืม
แต่ยายยังยอมเขายังไม่ยอมและเขาโกรธมากค่ะ
ครับ ยังไม่ยอม ก็หมายความว่าการยกเลิกสัญญาไม่จำเป็นต้องไปหาตำรวจคุณต้องเขียนจดหมายรับรองมาว่าส่งทางไปรษณีย์หรือส่งทางอีเมลของเราได้ว่าขอยกเลิกทุกอย่างอันนี้เราจะรับเราจะรับแต่ไม่ใช่ว่าไปหาตำรวจไม่ใช่ตำรวจไม่ไม่ไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจที่จะยกเลิกสัญญาอันนี้ความโง่ของแขกขาวละ
ค่ะ
บางคน
ค่ะ
นะครับเนาะไม่ใช่แล้วนะครับคุณยายสามารถยกเลิกเอกสารให้ได้นะว่ายกเลิกใบมอบอำนาจต่างก็ต้องเขียนจดหมายรับรองมาหรือส่งทางจดหมายมาหรือส่งทางอีเมลมาว่า
ค่ะ
<coughs> ว่า ว่าต้องยกเลิกตัวนี้มาตอนนี้แกสับสนตัวเองมากนะครับผมแกสับสนตัวเองมากๆตอนนี้ครับผมก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงแล้วนะครับแล้วก็คนคนที่อยู่ต่างประเทศก็รู้นะนิสัยคนแขกขาวบางคนก็ดีบางคนก็สุดๆนะครับอันนี้ก็ระวังนิดหนึ่งนะอ่านต่อครับ
ค่ะ คุณชัยคะยายขอเบอร์โทรและรูปถ่ายของทนายความที่จะติดต่อมาหายายได้ไหมคะกรุณาช่วยด้วยค่ะ
อืม ยายครับใบมอบอำนาจของทนายความก็มีชื่อนามสกุลมีเว็บไซต์ต่างๆสามารถเข้าไปดูได้เลยครับผมไม่ใช่ว่าเปิดหน้าตาไปดูยี่สิบปีสามสิบปีก่อนไม่ใช่นะยายนะใบมอบอำนาจน่ะของทนายความมีหมดแล้วข้างในมีชื่อนามสกุลรหัสทนายความสำนักงานทนายความอยู่ที่ไหนมีหมดแล้วครับขนาดนี้ไม่ไม่รู้ยังไม่อ่านไม่เป็นเลยนับภาษาอะไรยาย ตอนนี้ผม คือ เราเราไม่ว่าอะไรหรอกเขาจะเป็นยังไงบ้างแต่ปัญหาปัญหาผมดูรู้ดูแล้วแบบว่าโดนหลอกละ
ใช่ค่ะ
คนไทยโดนหลอกละ
ใช่ค่ะเพราะเหมือนกับว่าเขาจะพูดในเชิงว่าบริษัทคุณชัยมีจริงหรือเปล่าแล้วก็เหมือนกับให้เขารู้ให้ให้เหมือนบอกให้ยายอะค่ะทราบว่าเฮ้ยขอดูรูปทนายความหน่อยมีจริงหรือเปล่า
เออ โดยโดยโดยจริงเรามีใบมอบอำนาจเป็นทนายความให้แล้ว
ค่ะ
ทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปทาง เข้าไปทางเว็บไซต์ได้มีเว็บไซต์มีรูปถ่ายอะไรต่างๆสามารถเข้าไปเช็คได้อันนี้ต้อง
ค่ะ
มันลำบากที่ช่วยจริงๆตอนนี้เราติดต่อคุณยายไม่ได้ผมไม่รู้ว่าคุณยายไปไหนจะจ้างไม่จ้างผมไม่สนใจแต่ผมต้องการติดต่อลูกลูกเขาด่วนเลยเพราะว่าตอนนี้โดนแขกขาวหลอกแล้ว แล้วคนอยู่ต่างประเทศเข้าใจไหมครับแขกขาวเป็นยังไงบ้างบางคนก็ดีบางคนก็เห็นแก่ตัวอยากได้เงินน่ะ ตอนนี้เราติดต่อไม่ได้เลยนะครับผมติดต่อยายไม่ได้ป้าไม่ได้เลยนะครับ นะครับตอนนี้ไม่รู้แล้วแกก็มีบ้านทั้งหมดสามชั้นเริ่มเทิมเลยนะแกอยู่ไหนไม่รู้นะครับตอนนี้ ขาดการติดต่อมาสองวันแล้วนะครับผม เป็นตายร้ายดีผมไม่รู้นะตอนนี้ก็อยากจะ เป็นห่วงเหมือนกันแต่เราไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างทีนี้แล้วอยู่กับแขกขาวอ่ะ นะ อ่ะต่อครับ
ค่ะ คุณชัยคะได้โปรดถ้าซื้อตั๋วเครื่องบินให้ยาย ได้ยายเคยขึ้นเครื่องบินที่สนามบิน
อืม
ศูนย์ณเขตที่เบอร์ลิน
ครับ
ค่ะ ทางอื่นยายไม่เคยไปค่ะ และตอนนี้อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
อืม
เขาให้ขอใบรับรองจากแพทย์ด้วยต้องขอล่วงหน้า สิบสี่ วัน ก่อนออกเดินทาง ยายมีโรคประจำตัวความดันสูงและไขมันในเลือดค่ะ
อืมจริงๆเราไม่ต้องพูดเราก็ไปได้นะ นะเราไม่ต้องพูดมันก็ไปได้แต่หาขอไปแพทย์ก็ดีอยู่แล้วนะครับนะครับเราไม่ว่าอะไร
อืม
ฮะไอ้ตังตั๋วเครื่องบินเราจ่ายให้เนาะทางหมอยายเนี่ยเอาจริงๆยายเอ้ย ทางบริษัทเราว่าตอนนี้ยายไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินเราบอกว่าเราจ่ายให้ อ่ายายบอกว่าไปหาตรวจโรคเราก็จ่ายให้ไปตรวจเถอะไม่เป็นไรเพราะยายมีประกันอยู่แล้วนะครับผม แล้วต่อไปเนี่ยก็คือปัญหาก็คือตอนเนี้ย เราอ่ะเป็นคนไทยยายก็เป็นคนไทยแต่ยายไปเชื่อข้างบ้านไอ้สิ่งสำคัญที่คือเชื่อข้างบ้านก็คือว่าไปนอนพักอาศัยบ้านเขาอยู่
อืม
เพราะว่ากลัวผีกลัวสามีตัวเอง
ค่ะ
เออ อยู่กินไม่ตั้งงานกลัว ผลสุดท้ายไปพักบ้านเขาเงินของตัวเองเป็นเงินร่วมของสามีก็ไม่ถอนออกมาเขาบอกไม่ได้ไม่ได้เงินไม่ได้ผิดกฎหมายมันสามารถเอาออกมาได้เพราะว่าเงินของคุณอยู่ข้างในเหมือนกันไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเขาหรือคุณสามารถที่ไปพักโรงแรมก็ได้ นะครับผมแต่ยายก็หรือป้าก็ไม่เข้าใจในจุดนี้คือเบอร์
อืมค่ะ
เบอร์ในจุดนี้ นะครับผม ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงนะ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อจากยายเนี่ยนะครับ เรา ลำบากแล้ว ผมคงช่วยไม่ได้แล้วนะครับถ้าแกไม่ติดต่อมาหรือแกอะไรต่างๆก็คงช่วยไม่ได้แล้วนะครับมีอะไรไหมครับ
ค่ะ แล้วเอ่อพอยายแกหายไปสัก แล้วเขาแกก็กลับมาอีกนะคะ แล้วแกก็พูดมาบอกว่ายายต้อง
อ่า
ขอโทษคุณชัยมากค่ะ
อ่า
ที่พูดขอร้องคุณชัยแล้วต้องผิดคำพูดกับคุณชัย
อ่า
เพราะเขาให้ยายเซ็นให้กับเขาแล้ว
ฮะแป๊บนึงอะไรนะ
เหมือนกับว่าตอนนี้คุณยายได้เซ็นเอกสารกับคนที่เขามาอาสาแล้วอะค่ะ ที่จะช่วยแล้วอะค่ะ เพราะยายไม่เห็นทนายความของคุณ
ยายครับใบมอบอำนาจก็คือใบทนายความ ใบมอบอำนาจของเป็นของทนายความก็คือทนายความ แกไม่รู้เรื่องใบใบมอบอำนาจนี่เป็นของทนายความที่ส่งไปให้
ใช่ใช่ค่ะแล้วพอติดต่อกลับไปเขาแกก็เหมือนติดต่อแกค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วพอแกพิมพ์มาแกก็พิมพ์พิมพ์ยาวใช่วกไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วกไปวนมา อ่ะอ่านต่อครับ
ค่ะ เอ่อแล้วทีเนี้ยยายกลุ้มใจมากทำอะไรไม่ถูกเขาพายาย
อืม
ไปสองที่คือธนาคารกับทนายความของเขา
อืม กูว่าแล้วธนาคารร่วมเอาอีกแล้ว
ค่ะ
โดนเริ่ม
ย ยายทำอะไรไม่ได้ยายจึงต้องเซ็นค่ะคุณชัย
เรียบร้อย
ได้โปรดกรุณากรุณาอย่าโกรธยาย นะคะด้วยความเคารพค่ะ
คือผมไม่ได้โกรธยายนะ ผมไม่ได้โกรธยายนะเพราะยายอาจไม่มีความรู้เรื่องนี้แต่ยายโดนหลอกแล้วนะครับเดี๋ยวดูดูดูนั่นนะ เฟซบุ๊ก ได้ไหม
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ฮะผมไม่ได้โกรธยายนะแต่ปัญหาคือว่ายายโดนหลอกแล้วนะ เอาจริงๆแล้วผมไม่สามารถผมไม่สามารถช่วยได้แล้วนะครับผมไม่สามารถช่วยยายได้แล้วตอนเนี้ยปัญหาโดนแล้วเนี่ยอ่ะ
ค่ะ
อ่านคอมเมนต์หน่อยครับผม
ค่ะ สักครู่นะคะคุณสุนทรนะคะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณชัย
สวัสดีครับผม
ค่ะ คุณไมโลนะคะบอกว่าคุณยายเขาแก่แล้วเขาคง กวนกลัวละมั้งคะนั่นแหละค่ะคุณชัยแล้วตอนนี้คุณชัยติดต่อยายไม่ได้แล้วเหรอคะ
ไม่ได้
สงสารยายจังเลยค่ะ
ไม่ได้ครับสองวันแล้วครับติดต่อไม่ได้เลยครับแล้วก็แกก็แก่แล้วนะแกลูกหลานแกก็ไม่ได้สนใจอะไรด้วยนะครับก็บอกว่าลูกหลานต้องช่วยแล้วผมบอกว่าลูกหลานอยู่ไหนบอกไม่อยากจะคุยมากค่ะเดี๋ยวลูกหลานมันเดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ลูกหลานอยากได้เงิน เออ ต่อครับ
ค่ะคุณพิมพ์นะคะสวัสดีค่ะคุณชัยจากออสเตรเลียค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะคุณธัญมัยนะคะสวัสดีค่ะจากเยอรมันค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะแล้วก็คุณไมโลก็ ทักมาอีกนะคะว่าคุณชัยพยายามช่วยคุณยายนะคะสงสารคุณยายค่ะเป็นห่วงแกแกอายุเยอะแล้ว
อืม
ได้ฟังที่เขาคุยกับคุณชัยวันนั้นเหมือนคุณยายกลัวมาก
อืม
เพราะยายแกเหมือนไม่รู้อะไรค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะอย่าทิ้งแกนะคะ
พยายามติดต่อติดต่อไม่ได้แล้วก็เป็นห่วงเขาว่าเขาก็มีอายุเยอะแล้วก็เป็นห่วงแกเหมือนกันผมไม่สามารถตอนนี้เราติดต่อไม่ได้แล้วว่าผมคิดว่าไอ้แขกขาวอ่ะ คนนั้นอ่ะ น่าจะบล็อกมือถือ หรือเอาเอาซิมการ์ดออก
ค่ะ
แล้วใส่ซิมใหม่ นะครับอ่านต่อครับ
ค่ะคุณอัชรีนะคะสวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงานค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ แล้วก็ คุณ ป้อมนะคะบอกว่าแขกขาวหวังหลอกยายแน่แน่นอนและ สบประมาทบริษัทคุณชัยมากเกินไปแล้ว
ผมไม่สนใจเขาจะเป็นยังไงผมไม่สนใจผมสนใจว่าผมจะช่วยคนไทยได้ยังไงเท่านั้นเอง
ค่ะ
ฮะตอนนี้มันคือปัญหาตอนนี้คือ เอ่อเราดูแล้วนะครับถ้ายายดูผมนะยายนะผมอธิบายให้ฟังนะครับผมเงินไม่เข้าใครออกใครนะครับผมระวังนิดนึงยายสามารถทำกับผมก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้นะระวังนิดนึงยายนะ นะครับผมเพราะว่ามันจะประมูลบ้านประเมินบ้านก่อนว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็ยายสามารถมีสิทธิ์ที่จะกลับเมืองไทยแบบถาวรเงินโอนเข้าประเทศไทยได้นะไม่ใช่บอกเงินไม่เข้าประเทศไทยเธอจะอยู่ที่ตลอดชีวิตเป็นไปไม่ได้นะยายเนาะ อ่าอ่านต่อครับ
ค่ะ คุณศศินานะคะบอกว่าคุณยายโดนหลอกแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็คุณไมโลนะคะน่าสงสารคุณยายจังเลยค่ะ
อืม
เพราะแกไม่รู้เรื่องแล้วแกก็ไม่เข้าใจดูวันที่เขาพูดกับคุณชัยวันนั้นเขาก็พูดย้ำแล้วย้ำอีกเพราะว่าเขาไม่เข้าใจค่ะคุณชัย
อืม ถูกต้อง
ค่ะ แล้วคุณลุงนภาพรนะคะบอกว่าสวัสดีคุณชัยและทีมงานค่ะ
อืม อ่ามันก็ตอนนี้เราก็ไม่สามารถช่วยได้จริงๆ เอฟ ซี เราเป็นคนไทยด้วยกันนะ
ค่ะ
เราพยายามที่ช่วยเหลือนะคุณยายนะแต่เราก็พูดตรงๆว่าไม่สามารถช่วยได้แล้วตอนนี้เพราะว่าอ่าต้องปล่อยไปตามกรรมของเขาก็แล้วครับผม นะครับ จริงๆอ่ะหน้าเงินธนาคารนะเรื่องบ้านเรื่องอะไรเพราะเงินธนาคารสามีเขามีเยอะอยู่นะครับ
ค่ะ
นะฮะและไอ้นี่มันจะเปิดธนาคารร่วมกันกับยายด้วยทำแม่งแล้ว
อืมค่ะ
จะเปิดธนาคารร่วมกับยายด้วยมันทำแม่งผมแล้วและสำคัญที่สุดนะครับ เอฟ ซี นะครับผมคือ ผมสงสารแกมากกว่า จะทำไม่ทำผมไม่สนใจละสงสารแกมากกว่าลูกก็ไม่สนใจนะครับผมแล้วก็ แกก็ไม่รู้เรื่องด้วยตอนนี้ก็ ต้องรอแกติดต่อมา
ค่ะ
แล้วว่ายายครับผมก็ไลฟ์สดเพื่อความสบายใจของยายนะครับผมแต่ยายต้องเข้าใจว่าทางเราไม่มีพิษกับไทยเราช่วยเหลือคนไทยนับร้อยแล้วนะครับผมแต่ยายจะโดนแล้วครับตอนนี้เนาะก็ฝากเตือนนะครับผมยายไม่จำเป็นที่ใช้บริษัทเรานะแต่ยายกำลังโดนที่ที่ทางฝั่งนู้นเขาไม่ใช่คนแปลนะเขาเป็นแขกขาวที่พูดภาษาเยอรมันและพูดกับยายช้าๆช้าๆยายถึงเข้าใจนะครับผมเพราะเอกสารทุกอย่างนะครับเขาเป็นคนทำหมดเลยแขกขาวนะครับ เขาเรียกว่าตีอะไรตีอะไรนะ งูกับแขกตีอะไรก่อน
หนูจำไม่ได้
อาจจะไม่ได้ งูกับแขกตีอะไรตีแขกก่อนสิ ถูกต้องไหมล่ะ ถูกต้องนะบางคนนะบางคนนะ นะครับอันนี้รุ่นใหม่ไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เจองูกับเจอแขกค่ะ
เออเจองูกับเจอแขกตีอะไรก่อน
ตีแขก
เจอแค่
ตีแขกก่อนใช่ไหมแต่บางแขกก็ดีนะแล้วก็บางบางบางคนก็ดีนะครับแต่นี่อันนี้เป็นคำศัพท์ประเทศไทยใช่ไหม <laughs> นะครับยายฝากด้วยกันนะครับผมเนาะก็ให้โชคดีแล้วก็ยายถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อติดต่อประสานงานเราได้นะเรายินดีที่ช่วยเหลือนะครับยายครับเนาะเนาะโอเคขอบคุณมากครับที่รับชมฟังสวัสดีครับเอาภาษาเหนือมา
สวัสดีเจ้า เอ่อ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี นะเจ้า ตีรับชมรับฟังนะเจ้า จะได้ก่อฝากติดตามเพจคุณชัยไทยบราตุงด้วยนะเจ้า จะมีความรู้ดีๆนะเจ้ามาฝากกันนะเจ้า จะได้ก่อวันนี้ก็สวัสดีเจ้า
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ